สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาทุกคนทุกคน มาพอกันอีกแล้วพี่น้องสองสาวบัวไลไกลถิ่น มื้อนี้มาซอยเวียกเฮือน ในเฮือนบุญ
มันสกปรกวะ
ซอยเวียกอยู่เฮือนครัว
เอ๊ะมันก็แตกกระแทกไปได้
อันนี้น้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยหมอบ้าไง
เป็นอะไรของยายเตกนะ
จะไหนเรามาเลย จุกแล้วบ่เราก็สิว่า อันนี้กำลังเตรียมก่ออีหนังตัวนี้ ถ้าก่ออีหนัง คนก็หลายอยู่เพราะว่าอยู่ข้างนั้นก็มี อยู่คนละข้าง อากาศก็หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย
น้ำเขาก็บอกคุด
หนาวขนาดเลย
เตรียมไปคุดออกแล้วมันไหลลงบ่เป็นหนอง
โอ๊ยขาปากทองลงไปนิดหน่อยนิดหน่อยอยู่ ไปเห็นคุณแม่ตกน้องใช่หรือบ่
เจ้าตกน้อง
คือบ่ไปเบิ่งอ่ะ ฮะ
กระโทษบอกที่
คือบ่ไปเบิ่งสนา
ไปส่องเบิ่งไผอยู่แถวน่ะ
ไปแต่เช้าคุณอาทาคุณน้อยทาคุณน้อยเจ้าหลดทางอ่ะทางเงี้ยหลดเพ่นสุดใจคือมาจะเสือ มา
ตอนนี้กำลังกินข้าวมื้อเช้า
ลงไปสวนแต่เช้าโหค่ะ
สวนนั่นสวน
ทางหน้ากำลังนวด
สามสวนบัดย่ำหดอยากตายไปมื้อนี้มื้อนี้อันตอนแรกหดสวนนี้ตอนเช้าหดสวนนั่น
นวดเลือดก้อนเลือดสิต้ม
มื้ออื่นเพิ่นชวนนั่น
ตอนนั่นสวนนั่นสาม
กินข้าวปุ้น
เออ ย่านบ่พอ
มาดลมพี่น้องเอ้ย ลมหนาว
เห็นบ่งัว จงไปได้ลูกจะไปทางไหน
อันนี้ซีนก็จะต้ม
เออจะมาอยู่ใส่ เออ เห็นบ่
ใครคือว่าอันมันบ่สัตว์ตัว
โอ้ลมพัด
จะมันไปได้อยู่ป่าโห
เอาไปซะก่อน
คันซามหน่อยโพด
พอเอาไปซะก่อนเดี๋ยวมาเอาอีกไหม
<laughs>
เพราะว่าหนังมันเข้มกว่าวันสิปรุงน้ำตัวนี้ให้มันจางหน่อยหนึ่ง
ยังว่าอัน คันว่าบ่เอาอีกก็ให้เขาเจ้ายาแล้วเฮ้ย
กำลังก้อยหนังพี่น้อง
สิไปบีบเป็นหยัง
แครอทมันน่างามอยู่
เอ้า มันยังอยู่บ่นี่ เครื่องมัน
แล้วบอก
อันนี้เครื่องยำนี่ญาติว่ามีตัวใหม่อีก
ยัง
บ่แล้วบ่เห็นมีแต่อันนี้ละบ้า
ฮะ
อ้าวบัดตัวใหม่เด้ค่ะ
หมดเท่านี้แหละ ไหนต้นไม้ครับเนี่ย
ว่าได้ได ว่าได้ได
ให้ของข่อยเห็นหนังหมดเท่านี้
บ่เว้าอันนี้นะ ไปถามเขาดู
พัก
หมดเท่านี้เลยนี่
นะบ่
เครื่องยำหนังนะ
หมดเท่านี้แล้วเขาจะย่อให้เอามาหมดนี่
เอาแล้วว่างัวเขาจะเอายังสิขาดบ่เขาว่ามันหมดแล้ว
จักข่อยยังบ่จัก
ตัวเขาเจ้าอันคั่ว
ถามเจ้าของเขาดูเขายังสิเฮ็ดยำอีกบ่ ถามดูคำมันถามคำนั้นเสียไว้ ยิ้มแล้วเนาะขบหวานแล้วก็ น้ำตาล2 โลดู
เปื่อยอยู่บ่ อย่าว่าได้ไปเห็ดก่อนก็ถือเป็นก้อนไม่ก่อน ป้าเจ้าค่ะ
กำลังยำหนังกำลังสิเฮ็ดหวาน
เออแน่ใส่แล้วแหละสัตว์ นะ
อืม
ใส่ไปเลย
เขาจะจง
คือผมมีถุงยางใส่อันนั้น
ทงนี่นะเด้ทงเรือว่าไง
สลาว หาแนวสลาวมา โถอันนั้นก็ได้จ้า แล้วเราไปย่องบ่ไปก็ได้ เขาหาเพื่อพุทธเอาไว้ใส่
ใส่หมูยอ
ยังต้นน้ำว้านบ่น่ะ
ร้าน
กำลังสิก่ออีหนังพี่น้องเอ้ย
ตอนมันอยู่ของเขาแม่นบ่
ตอนอยู่ของเขาหัวเขาแล้วเรียบร้อย
เออ
โอ้ยส่งบ่พ่ออันนี้ เอาหวาดเลย
เอา
เออคนหนึ่ง
บ่ฮ้อนบ่บ่ฮ้อนบ่
บ่
ลง
ผมน่ะจนอาญาอยู่
หวาดเลย
ใครระบอกข่อยยังเห็นเขาสั่งเอาไปซอยเสละไปให้ยาคู่เลย
เอาก้อนปีนทั้งเพิ่นพุ่นขึ้นมาก่อน ปีนขึ้นมา
ป้านนางไฟก็ว่า เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยทหารหยัง
โท
ผม
พริกแดงไม่ยุ พริก
เออ
พริก
แดง
บ่มีนั่นแหละยังว่าพวกมาถามอยู่อ่ะ
หยวกนะ
ขี่ไป ย่า
เขาจะเอามา
ซอยเสลียง
ไปละแม่
อยู่บ่ซะ
ให้เขาซอยเสลียง
เจ้าน่ะไปบอกเขานะหันนั่น
ซอยพริกแดงให้แน่ไปใส่ยำหนัง ซอยเสลียงมาสิใส่น้ำลังก็ได้ลาดเลย ลาดใส่
ยำหนังพี่น้อง
พริกแดงซอย
ผมถามเขานะหันเพราะว่าซอยไปแล้วเพราะว่าซอยไปได้ให้เห็นหยัง
อ้าวซอยมาใส่ยำหนัง
คอยบอกเลยได้
พอกระลืบก่อน ก็มีมักเล่นมาใส่อีก
มีนะบักเลย
ปาดแบบตอนแวด
ไอ้อะ
มาบัดตั้งใส่ก็เอาออก เลือกกันเดี๋ยวมาใส่บาด
ทางซ้ายบ่นะ
ซีมึงดู พอดีหรือบ่พอดีพอดีแล้วใส่ผัก ซีมึงดูบัด ไม่ร้อยซีมึงดูนี่ จางเค็ม เค็มอยู่ในหนัง เกลือบ่ได้ใส่
ดูดิเต็มกล่องไว้
ความเค็ม
มาเอายังตอนนี้
ผสมพอสม เลือดสมพอ
เอ้า
ตาลต้มใส่น้ำตาลต้มได้ เรียกว่าเอาน้ำตาลดิบน้ำมาใส่ ดอน น้ำตาลดิบเกลือดิ
น้ำข้าวปุ้นยังใครแน่เลย
เออ
อืมบ่ใส่ร้าย
น้ำข้าวปุ้น
เพื่อเหยื่อมันบ่
น้ำข้าวปุ้นเนาะกูเห็นจ้างไว้ร้านนะ กูบ่ได้เฮ็ดอันนั้นพอดี
ใส่ผักเขาก็พอดีงามเนาะ
ไว้ตื่มเอา เป็นอะไร
มีบุกิน ชมคน
สมโพธิบ่
น้อยอยากแก่แน่แล้วชมนะ
ว่าสมจะแก่แนวตัดมันมีแต่น้ำตาลอย่างเดียว
นั่นแล้วนะ
ชิมก่อนไป
นั่น
ชิมก่อนไป
ว่ามันจะแก่แน่
มาตัดอีก
โอ้ยลงตาล
ตัดยัง
เออ
อืม
เอาพอ
เออ คือในยุบาน
จางเค็มดิ ดีเลยแต่ว่าซิมเด้อลายป่า มาซิมเอวมาซิมมาซิม
ชิมเลย ชิมกับแซ่บตัวเองนะ อืม
พอหวานนะ หวานก็ได้บ่กินแล้ว
อืม
แน่
<laughs>
พอ
อืม
สมหวานบ่
สมหวานเค็มนิดนึงขับหนัง
หวานถูกเครื่องนี่ข่อยก็บ่มัก
เป็นไรเอว บริจางแต่ว่า น้ำข้าวตอนซิมน้ำกัน
นี่
พอแล้วพอแล้ว
หลายคนซิมใส่กัน
ผู้ซีมกับบ่ใส่พี่ซังมีแต่อันหนังกับหน้า
เนื้อเส้นน้ำหมัก
แซ่บเลย
ยินบ่อิว
บ่น้ำปลาบ่ได้ลง
ผู้ซีมกับบ่ใส่พี่ซัง
โอ้ยมันเหี่ย
อันนี้ยำหนังพี่น้องเอ้ย
มีแต่หนังกับหน้า
มันเหี่ย
ปะโถ
<laughs> เหียถือศีลแล้วเหรอเลย
ตกเลยออกได้
มาซิม
พอแล้วพอแล้วมันแซ่บ แว่นข้างหลังน่ะ
ก็ได้พักก่อน
อิหยัง
เอามาซิม
ไม่ใส่ดิ
ถ้วยจาน
ตักเก็บหัวในโลกนี่เอา
เนี่ยถ้วยน้ำมัน
ใช่ เขาว่ายังอยู่ต่างสากอยู่นะ
มาซิมดู
เขาว่าย่ำนั่ง
เอาใครอยากชิมก็ชิม
เราในเห็ดแสบเลยพี่น้องเอ้ย
นะ
หามเข้าไปเลย
มาสวยหน่อยจังเลย
เกลือแน่ จะแม่นถ้วยน้อยเด้ นี่เอาหน้ามันแน่
ว้า
พอแล้ว
พูดหน่อยถ้วยบักไง
มือหยัก
เออนะ
เอาหน้ามาพี่นะ
ถ้วยกันยากเลยบ่ได้แต่เยอะ
เดี๋ยวจะมากินใส่ แม่กินน้ำนี่เด้อ
ตักไว้ตักไว้เอาเจ้าหน่อยไปเจ้าหน่อยถามหาบ่มีเด้อ
แม่นเลย
นี่บ่เด้อ
อาซิม
อีดอนเฮ้ย
เอาไปบัด
แดดไป
ไปย่อไป
ไปย่อไปไปย่อไปนั่น
เด้เรายังคิดเอาอยู่นะ เอาน้ำน้ำ
เอาสวดเขาว่า สั่งสวดเขาว่า
หัวยังไง หัวหนัง
หนัง
อืม เขาจะถามหาสาง นี่เฮ้ยมานั่งกินอีสาน
หมาถั่วพวกไงไปกิน
บ่เดี๋ยวให้อ่อนเลย
พอดีหรือเปล่า
แดงแดง
ยำเพชรอะ
แซ่บอ่ะ
แซ่บเฮ็ดเฮือนกูกับมันสิได้เฮ็ดได้เลย เดี๋ยวว่า
ในมืออย่างว่าเนาะ
มันใหญ่กด รักษาอื่นลายน้ำ
<laughs>
เอา
ดิ้นกินแล้ว
กินหรอนะ
ยำนางใดเจ้าหน่อยกระเบิด เมียแล้ว เออ เมียน้อยหนึ่งเจ้าคุบูปลาลังตุ
แซ่บเนาะ
กินอะไรอ่อน
ข้าวหนูหมักพักอันนี้หาแต่พักอันนี้ค่ะ
เอา
จังสะ
โตขึ้นเองเลย
เนาะเองก็หมักเลย
นี่เหรอ
ลวกมาม่าอันนี้เองยังเองก็ใส่สปานไปปลูกมัน
กูปีนี้ฮะกะไงพี่อ่ะ
เขาจะได้ที่เบี้ยเห็นเขาท้ามันเขาที่วานหัวกูปลูกบนที่มันหัว
กูก็เลยได้อึดนะกู
ของอีแป้เด้อเราอ่ะผู้ที่ควรสิปลูกหัวไล่
เขาบอกมากินเลยสมโพธิเนาะ นี่แต่สั่งเขาเอามาโลดนะมันน้ำมังนาว
น้ำตาลมันทนายลาย
อีแม่ยุบใส่จนล้นจานห่อเหยาะจะสะนะไผ่โว้ ยุบใส่หลาย จนเหี่ย
เนี่ยเขาจะเอาซอย
เอาไปหากันไหน ไหน ยำหนังไหมกลัวเพชรเลย กูเพชรกับปากโลกได้
อืม
อย่างตอนจริงเอา
เออ
นั่นแหละอยู่ฮะตอนผิดมันอย่างนี้
เอานี่เอา จะหายเอา
รสชาติอร่อยจังหน่อย ไม่เอาไปใส่ผิดคนเนาะ
สลอเพิ่นขาย
เห็นเขายำในเมืองเขาปรุงน้ำนี่แหละ ปรุงน้ำแล้วละ
ใส่นมสองกล่อง
น้ำมันก่อน
ไปปรุงน้ำปรุงน้ำมาแล้วเรียบร้อย
ปรุงน้ำแล้วละลาดเอา
นมยังนมมะลินี่นมยัง
จืด
ไม่ต้องกลัวกันปรุงน้ำแล้วเพิ่น
จืดค่ะ
ใส่เอารสชาติ
เพิ่งน่ะกินตำ
ใช่
เลย
อืม
เพราะว่ามึงผู้หาผิดกูละยำเลยเจ้าเลย
กันเครื่องพ่อมันก็พอกิน
เขาเครื่องพ่อยำมันก็แซ่บ
มื้อน่ะข้าวหลัดก็บ่มีนมก็บ่มียังมีแต่น้ำตาล
บ้านนี้ยังบ่ได้เหลือ
บ่เหลือ
บางหน้ากูบ่มีจังหวะ
น้ำหน้าก็บ่ได้
มันบ่โชซื่อๆ
มันจมใช้สู้เขาบ่มีของนาว
บ่สุกใช้ชูมบ่แซ่บของนาวนะมันสุกจักมันสุกอะไรเนาะ
เออจมเช่นนี้
ของเครื่องมันก็บ่มี
สุกหอดขาคือว่า
อีนัดนั่นแซ่บเด้อจะเป็นแซ่บเด้อเจ้าใจยังป่า
แม่ยังกูลงปุงปิง
จังแล้วป่ะ
ยังตลาด
เครื่องปรุงกูให้เอามาให้แล้วว่ะจังมันยังแล้วกูใส่มัน
เครื่องขมก็แซ่บ
เจ้าคือเห็ดแซ่บแท้บ่นี่
เฮ็ดผมคือขนมแต่ในหาจะคงทงใหญ่
เฮ็ดบ่เฮ็ดก็มีบ่
สิหาทงบักใหญ่บักใหญ่หอยอยู่เทิง
เฮ็ดบ่
วางหาไปรวม
แล้วว่าสิไปซื้อสวรรค์มันบ่พอไปเอาให้ แล้วมันจะเอาจากโล
คือว่าปักช่อง
เครื่องยำมันว่าสิซื้อกลางว่าตัวหนึ่งนะเครื่องยำ แต่มันสิซื้อจากตรงนะประจังมัน
ตั้งไปใจเบิดน่ะ
อะไรบ่
คือว่าเราเห็นตั้ง
เอาได้สารนะเขานั่งแล้ว นวมหนังผู้เดียวมัน
เขานั่งก็เลย
อืม
มันบ่ได้หวงดอกบ่
นวมกับโจ๊กมันอ๋อ
หมอจะได้บ่อันนั้นล่ะแกงเพนบ่อยู่
นั่งย่อๆนั่นลอยแข้งเองน่ะมึน
ปวดแข้ง
ตัวนี้เอาแกงเพนบ่อยู่
ลอย
ลองก็หัดเด้
ฮะตัวนั้นบ่ เออเอาตัวนั้น
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
กินพอดีแล้วหมอน้อยอัน
ยำนาง
แบ่ง ขึ้นไว้เพน
เอาหมอยังเสือไปนะ
สีมือแม่ละขีมแซ่บขนาดเลย
น้ำกระปุ้น น้ำกระปุ้นเพชรจังหันตัวน่ะ เพชรจังหันพ่อเลยสั่ง
แม่ละ
บ่สิกินแต่หนังเมาหนังยังท้องซะเนาะ เฮ็ดแต่ตอนอยากยาวโพดตอนนั้นเนาะ
เออนะ
กูลืมให้นวลนั่นเด็ดเครื่อง
นี่ประมาณนี้สั่น
เออ
มันยังเข่าบ่วงเนาะ
เนาะ
อันนี้มันใกล้อยู่มือ
เออ ลืมบอกให้นวลน่ะ
สามสองข้อมือสองข้อมือนี่พอดี
จำเลย
เออพอดีเฮาสดแล้วมันเข่าบ่วง
พอดีเอาสดข่าวบ่วงอ่ะ อยากยาวโพด ว่าให้นวลเลือกตุ๊กแกออกซื่อๆได้ไปเห็นผม
อืม
เลือกไปเลือกไปป้าโทษใส่
ใครในแต่บ่ใส่เนาะ
เออ ผัดบังเอิญได้นวลมึงเลือกมึงรู้ป่ะเลือกหาตุ๊กแกดอก
ยักจังหวะนะ